นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะครับ ตัวอย่างนี้ครับบอกว่าจงหาช่วงที่ทำให้ฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มและช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มกับฟังก์ชันลด ทีนี้ฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดอย่างที่เคยบอกครับว่าเราจะ เพิ่มเมื่อไหร่เพิ่มเมื่อ เพิ่มนะครับเมื่อ f prime x อันนี้ผมเขียนย่อๆนะครับ ต้องมากกว่า0อนุพันธ์ต้องมากกว่า0ลดเมื่อไหร่ลดเมื่อ f prime x จะต้องน้อยกว่า0โอเคครับนี่คือเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดคราวนี้ลองดูนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าเราจะตอบว่าฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดเนี่ยเราจะต้อง diff ใช่ไหมเราจะต้อง diff เสร็จสุดท้ายเสร็จปุ๊บต้องมาเปรียบเทียบว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า0ที่ก่อนที่เราจะเปรียบเทียบน้อยกว่าหรือมากกว่า0น่ะเราก็อะไรเราก็ต้องไปหาจุดที่เป็น0มาก่อน เพื่อจะได้รู้ว่ามันน้อยกว่าหรือมากกว่า0ดูเลยนะครับ ข้อ1นะครับ f prime x ขอเขียนโจทย์ก่อนแล้วกันนะครับ fx เท่ากับ fx นะครับ ข้อ1นี่ fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 4x บวก5ผม diff 1ครั้งครับ f prime x ก็เลยเท่ากับ2x ลบ4เนี่ย ดูนะครับ เราต้องการดูว่าก้อนเนี่ยมากกว่า0หรือว่าน้อยกว่า0เพื่อที่จะตอบ นี่ก่อนการจะดูว่ามันมากกว่า0หรือน้อยกว่า0ก็ต้องไปจับมันเทียบกับ0ก่อน ดูนะครับเนี่ยขั้นตอนนี้ก็คือจับสมการเท่ากับ0 2x ลบ4ครับแก้สมการไปมาปุ๊บมันได้เท่าไหร่ครับ มันได้ 2x เท่ากับ4มันได้อะไรครับ มันได้ x เท่ากับ มันได้ x เท่ากับ2จับไปหานะครับ เพราะนั้นขอเขียนแค่อันเดียวพอ x เท่ากับ2โอเคนะครับเขียนตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะออกเป็นอย่างนี้ 2x เท่ากับ4ทีนี้ x ก็เท่ากับ4ส่วน2แปลว่า x ก็เท่ากับ2โอเคนะครับ x ได้2 x เท่ากับ2นะครับ x เท่ากับ2จุดตรงนี้เลยครับคือสิ่งที่เราจะเอามาพิจารณา ดูการพิจารณานะครับ ดูการพิจารณา ก็พิจารณาอย่างนี้ครับ นะครับ เริ่มพิจารณานะครับ เราก็เริ่มดู เหมือนขีดเส้นจำนวนดูนะครับ x เป็นอันนี้เป็นเหมือนเส้นจำนวนครับ x เป็น2อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ x เท่ากับ2เราก็ลองแทนค่าลงไปครับ อยากรู้ว่ามันน้อยกว่าหรือมากกว่า0นะครับ2อยู่ตรงนี้ อยากรู้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า0ก็สมมตินะครับอันนี้เป็น2ใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเลขพวก3ผมก็เอาตัวเลข3พวกเนี้ย เอา3ตัวเนี้ยนะครับ เข้าไปแทนใน นี้ นะครับในนี้ มันก็ออกมาเป็น2คูณกับ3ลบ4เท่ากับ6ลบ4มันเท่ากับ2 2เป็นตัวเลขที่ออกมาเป็นบวก ครับเป็นบวกครับเพราะไอ้ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกอย่างนี้ เป็นบวกเขียนข้างบนแล้วกันนะครับ เป็นบวก นะครับเป็นบวกนะครับถัดไปครับ ตัวเลขที่อยู่ฝั่งนี้ของ2ฝั่งซ้ายของ2เอาอะไรมาก็ได้ครับผมเอา1มาแล้วกันเอา1มา เอา1ก็เอา1เข้าไปแทนครับเข้าไปแทนในอนุพันธ์ ก็2คูณกับ1ลบ4มันเท่ากับ2ลบ4ก็เท่ากับ ลบ2ลบ2ครับเป็นตัวเลขติดลบ ติดลบครับเนี่ยติดลบมันติดลบ แปลว่าอะไรครับอนุพันธ์ติดลบ อนุพันธ์ติดลบแปลว่ากราฟมันจะต้องถูกลาก ลงมาคือเป็นฟังก์ชันลดโอเคครับมันจะต้องเป็นฟังก์ชันลดแล้วพอไปถึงตรงนี้มันเป็นบวกใช่ไหมมันก็เลยต้องเป็นฟังก์ชันเพิ่มอย่างเงี้ย โอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถตอบได้ว่า เราจะสามารถตอบได้ว่านะครับ ช่วง f นะครับ f เป็นฟังก์ชันลด เป็นฟังก์ชันลดนะครับ บนนะครับบนช่วงอะไรบนช่วงนู่นเลยครับด้านซ้ายสุดมาซ้ายสุดก็คือลบ infinity มาจนถึง2ฟังก์ชันลดนะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะครับเพิ่ม นะครับบนไหนบนอะไรบน ตั้งแต่2ไปจนถึง infinity นะครับลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับเนี่ยนี่คือวิธีการดู <coughs> เป็นฟังก์ชันลดใน เขียนเป็นในก็ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันมีความโค้งความอะไรผมขอเขียนเป็นในแล้วกัน ลดในช่วงเนี้ยนะครับอันนี้ก็ในช่วงนี้ โอเคนะครับลดในช่วงนี้นะครับถัดไปดูข้อ2ครับ ข้อ2 fx เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x นะครับเหมือนเดิมครับหาอนุพันธ์1ครั้ง f prime x นะครับเท่ากับ 3x ยกกำลัง2ลบ 3x กำลัง2ลบ3ลบ3นะครับ จับสมการเท่ากับ0ครับ0เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ3แก้สมการครับเวลาเราแก้สมการเนาะมันก็จะได้0เท่ากับดึง3ออกมาอันนี้ได้ x กำลัง2ลบ1ถูกไหมเอา3ไปหารมันก็เลยเหลือ0 x กำลัง2ลบ1โอเคครับปรากฏว่าตัวนี้แก้ออกมาได้เป็นเท่าไหร่ครับ x ลบ1คูณกับ x บวก1โอเคนะครับเท่ากับ0ครับได้ตัวนี้ออกมานะครับได้ก้อนนี้นะครับ x ลบ1คูณกับ x บวก1เท่ากับ0โอเคนะครับก็ได้0เท่ากับ x ลบ1คูณกับ x บวก1มันแปลว่าอะไรแปลว่า x อ่ะแปลว่า x อ่ะนะครับเท่ากับ1ตัวหนึ่งแล้วก็ลบ1ตัวหนึ่ง1ตัวหนึ่งลบ1ตัวหนึ่งนะครับนี่คือค่าของ x ตัวนี้ลักษณะนี้ โอเคครับคราวนี้ผมก็เอามาดูครับเหมือนเดิมครับก็มาทดสอบดู ทดสอบค่าดูนะครับ ลากเส้นจำนวนเหมือนเดิมครับปกติลากเส้นจำนวน 1กับลบ1ลบ1น้อยกว่าจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือ1มากกว่าอยู่ทางด้านขวามือ โอเคครับก็เอาตัวเลขไปแทนครับเนี่ย ตัวเลขฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ก็เอาสัก2เอา2ไปแทนครับเพราะ2มันมากกว่า1เอา2เข้าไปแทนในเนี้ย มันก็ออกเป็น3คูณกับ2กำลัง2ลบ3ใช่ไหม ก็จะเท่ากับ3คูณ4ลบ3มันก็เท่ากับ12ลบ3 12ลบ3ได้เท่าไหร่8 9 10 11 10ได้12ลบ3ก็เหลือ9ใช่ไหมเหลือ9โอเคไหม9ครับ9เป็นบวกครับเป็นบวกเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งนี้ก็จะออกมาเป็นบวก โอเคนะครับถัดไปครับเอาตัวเลขที่อยู่ระหว่าง1ลบ1กับ1มาลบ1กับ1เอา0ครับเอา0เข้าไปแทน0ครับผมก็เลยเอา0เนี่ยเข้าไปแทน0นะครับเข้าไปแทนในนี้ปึ๊บ3คูณ0กำลัง2ลบ3ก็ออกมาเท่ากับลบ3เป็นตัวเลขติดลบ ติดลบครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นลบ โอเคนะครับถัดไปครับช่วงนี้ น้อยกว่าลบ1ครับเอาตัวเลขที่น้อยกว่าลบ1มาก็เอาลบ2แล้วกัน ผมลบ2เข้าไปแทนในนี้3คูณกับลบ2ยกกำลัง2ลบ3มันก็ได้3คูณกับ4ลบ3 12ลบ3เท่ากับ9เป็นบวกครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นบวก แปลว่าอะไรครับแปลว่าลักษณะของกราฟตัวเนี้ยนะครับมันเป็นบวกใช่ไหมมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มมันก็จะมาประมาณนี้ฟืบ พอมาถึง1ปุ๊บตรงนี้ ก็ลดลง ครับ เขียนใหม่นะครับ ก็จะมาประมาณนี้นะครับฟังก์ชันเพิ่ม เห็นไหมครับพอมาตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันลด อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับลักษณะแบบนี้อันนี้คร่าวๆอันนี้ไม่ใช่กราฟนะครับเพียงแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ผมให้ดูว่า เวลาเป็นฟังก์ชันเพิ่มมันจะขีดขึ้น ฟังก์ชันลดมันจะขีดลงเงี้ยนะครับแล้วฟังก์ชันเพิ่มมันก็จะขีดขึ้นเงี้ยโอเคครับลักษณะนั้นตัวนี้เราก็จะตอบได้ว่า f เนี่ย f นะครับเป็น ฟังก์ชันลด ตรงไหนครับบริเวณที่มันติดลบนะครับในช่วงไหนในช่วง นี่ครับลบ1ไปจนถึง1ช่วงเนี้ย โอเคนะครับแล้วก็ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับเพิ่มในช่วงไหนในช่วงอ๋อนู่นเลยนะครับตั้งแต่ลบ infinity มา จนมาถึงลบ1นี่นะครับส่วนนี้ นะครับแล้วก็มารวมกับส่วนนี้ ก็คือ union กับ union ก็คือกับอีกช่วงนึงอ่ะ1ถึง infinity ครับเนี่ยครับลักษณะแบบนี้ นี่คือลักษณะของการคิดคำนวณจากอะไรการที่เราไม่เห็นกราฟเราสามารถที่จะใช้อนุพันธ์อันดับหนึ่งในการตอบลักษณะของกราฟได้ว่าเฮ้ยบนช่วงนี้นะตั้งแต่อันเนี้ยอันภาพนี้ก็คืออะไรทางซ้ายมือของ2นะครับกราฟมันจะลดลงทางขวามือของ2กราฟจะเพิ่มขึ้นส่วนตัวนี้นะครับทางซ้ายมือของลบ1กราฟมันจะพุ่งขึ้นพอไปถึงลบ1ปุ๊บมันจะลดลงเลยลดลงมาถึง1ปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยโอเคนะครับ ลักษณะคืออย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ผมเสริมนิดนึงผมก็เลยไปเอา ลองไปเอากราฟมาให้ดูนะครับกราฟที่วาดมาจากโปรแกรมจริงๆนะครับให้เราเห็นว่าภาพของมันเป็นยังไงนะครับ ภาพของมันเป็นยังไง ดูครับเนี่ยภาพของมันดูตัวนี้ครับ
ว่าจะมาครึ่งนึง
ดูตัวนี้นะเห็นไหม
หมอก็ตอบว่าแพน
เห็นกราฟตัวนี้ไหมครับ
เออ
นี่คือกราฟของ
ก็เหมือนจะไลฟ์แล้ว
ตัวนี้ครับ นี่ครับผมวาดมาด้วยขอเอาขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะครับ
ทีนี้เขา
ผมวาดมาด้วย
แพนก็บอกว่าเออพี่ติ๊กต้องอยู่เลยพรุ่งนี้
ขยับหน่อย
ก็เลยก๊อปบัตรมาแล้ว
นะครับตัวนี้
ตอบกลับมาหาหมอว่า ครับพี่ผมรออาบน้ำแป๊บนึง
เนี่ยนะครับผมไปวาดมาจากโปรแกรมที่เรียกว่า GeoGebra นะครับเราจะสังเกตว่าเนี่ยกราฟตัวนี้ครับนี่
มา
x กำลัง2ลบ 4x บวก5ก็คือเนี่ยครับคือตัวนี้ไปวาดกราฟมันเป็นอย่างเงี้ย
ตกลงมาใช่ไหม
เห็นไหมอยู่ระหว่าง2เนี่ยครับกราฟมันจะลดลงฟืดมาเนี่ยมันโค้งเนี่ย2 2ตัวเนี้ยกราฟก็จะเนี่ยลดลง
ยังไง
มากกว่า2ปุ๊บกราฟมันจะเพิ่มขึ้น โอเคนะครับคราวนี้มาดูกราฟตัวข้อที่2 x กำลัง3ลบ 3x เนี่ยครับคือตัวนี้ กราฟมันจะเป็นอย่างนี้มาฟืบมานี่แล้วก็มาถอยลงนี้ แล้วก็พุ่งขึ้น สังเกตครับจุดนี้เป็นจุดที่ชื่อลบ1เนี่ยครับตรงกราฟบริเวณนี้ครับด้านซ้ายมือของลบ1เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันลดลงนะครับมาถึงนี่
ก็เลยคิดใหม่ว่าเข้าได้
เห็นไหม พอไปถึงลบ1ครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้
ระบาย
ลบ1ถึง1ปุ๊บกราฟมันลดลง ครับกราฟมันลดลง พอไปถึง1ปุ๊บเนี่ยตรงนี้ปุ๊บมันก็เพิ่มมากขึ้นอีก โอเคเนี่ยครับลักษณะของมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
โอเคนะครับถ้าเรามองจากผมพยายามคือเรื่องของเรื่องผมอยากให้เราเห็นจากกราฟด้วยนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องมองกราฟเราก็คำนวณได้นะครับลักษณะนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
โอเคนะครับ พยายามลองคือ
แพนลง
เวลาเราคิดคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองไป เขาเรียกอะไรลองเอาไปแบบ
โอเคนะ
เอ๊ะทำไมผมเลื่อนตัวนี้ไม่ได้ โอเคนะครับลองไปพอดกราฟดูนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเรานะครับก็จะเห็นว่าโอเคนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับลักษณะนั้น